ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการตะลุยโจทย์ ปริมาณสารสัมพันธ์ในตอนที่2นะครับซึ่งตอนแรกครูก็พยายามคุมเวลาให้มันอยู่ในช่วงถึง 10-15 นาที แต่คาดว่าน่าจะคุมยากอยู่พอสมควร นะครับเพราะว่าโจทย์มีการคำนวณแล้วก็ต้องมีการกดเครื่องคิดเลขนะครับแล้วครูก็กดให้ดูด้วย นะครับ แล้วก็ ต้องทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับงั้นครูก็จะ ทำคลิปที่มันพูดให้มันช้าลงหน่อยอธิบายให้มากขึ้น นะครับแล้วก็ พยายามตัดส่วนเนื้อหาแบ่งเป็นส่วนๆให้ได้ นะครับ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โจทย์ที่ครูจะพูดในตอนที่2อันนี้นะครับเป็นการคำนวณ สูตร empirical หรือสูตรโมเลกุลนะครับโดยเขาจะบอกปริมาณร้อยละของธาตุมาให้นะครับตัวอย่าง 4.10 เป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาบอกว่าสารประกอบชนิดหนึ่งครับประกอบด้วยกำมะถัน กำมะถันก็คือซัลเฟอร์ถูกไหมครับ ซัลเฟอร์ร้อยละ 50.5 นะครับออกซิเจน 49.95 โดยน้ำหนักนั่นคือบอก M มาถูกไหมครับ ถ้าทราบว่าสารชนิดนี้มีมวลโมเลกุลเท่ากับ 64 นี่คือ molecular weight ถูกไหมครับ จงหาสูตรอย่างง่ายและสูตรโมเลกุลนะครับกำหนดมวลอะตอมให้เสร็จซึ่งถ้าไม่กำหนดมาเราก็สามารถหาได้จากตารางธาตุนะครับ จากสูตรครับจำนวนโมลเท่ากับมวลส่วนด้วยมวลโมเลกุลหรือถ้าเป็นอะตอมก็หมายถึงมวลอะตอม นะครับเพราะฉะนั้นครูเขียนจำนวนโมลของซัลเฟอร์ นะครับก็มวลเท่ากับ 50.05 หารด้วยมวลอะตอมของซัลเฟอร์คือ 32 ทันไหมครับ ครูกดขึ้นคิดเลขนะ 50.05 หาร 32 50.05 หาร 32 เท่ากับ 1.564 ช่วยกันจำนะครับ อ๋อแต่จำไปเราก็บอกครูไม่ได้อยู่ดีอยู่คนละที่นะครับจำนวนโมลของออกซิเจนมีค่าเท่ากับ 49.95 หาร ออกซิเจนคือ 16 นะครับ 49.95 หาร 16 49.95 หาร 16 เท่ากับ 3.1218 นะครับ 3.1219 แล้วกัน นะครับ 3.1219 ครูเอา 1.564 หารตลอดนะครับเพื่อทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ หาร 1.564 ใช่ไหม 1.564 นะครับ ได้ประมาณ 2 ถูกไหมครับ เอาคนนี้หาร 1.564 จริงๆควรเขียนแยกอ่ะแยกมาใหม่ 1.564 หาร 1.564 เพื่อทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับ 3.1219 หาร 1.564 คนนี้ได้ 1 นะครับ คนนี้ได้ 2 นั่นแปลว่าจำนวนโมลของซัลเฟอร์เป็น 1 งั้นสูตรก็เป็น S ห้อย 1 ไม่เขียนนะครับจำนวนโมลของออกซิเจนเป็น 2 งั้นสูตร empirical หรือสูตรอย่างง่ายหรือสูตรอย่างย่อเนี่ยก็คือ SO2 ทันไหมครับ ทันไหมได้แล้วคำตอบที่ 1 นะครับ เขาบอกว่า อีสารเนี้ยมีมวลโมเลกุลเท่ากับ 64 นะครับครูก็ทำแบบนี้ SO2 ในวงเล็บ N นะครับ มีค่ามวลโมเลกุลเท่ากับ 64 นะครับซัลเฟอร์ก็ 1 คูณ 32 แจกแจงซะหน่อย บวก 2 คูณ 16 นะครับ ปิดวงเล็บ คูณอยู่กับ n เท่ากับ 64 คนนี้ 32 นะครับ คนนี้ 32 เป็น 64 นะครับ เพราะฉะนั้น n ก็มีค่าเท่ากับ 64 หาร 64 นะ ตอบ 1 เพราะฉะนั้นสูตร empirical กับสูตรโมเลกุลก็เป็นสูตรเดียวกัน ทันไหมครับครูทวนขั้นตอนนะ ถ้าเขาให้ร้อยละมาก็เปลี่ยนมวลร้อยละโดยมวลมานะครับ ก็เปลี่ยนมวลให้เป็นโมลทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำซะ เราจะได้สูตร empirical นะครับ หรือสูตรอย่างย่อ จากนั้นถ้าบอกน้ำหนักโมเลกุลมาให้ ก็มาเข้าสูตรอันนี้นะครับ คือสูตรอย่างย่อคูณด้วยตัว n เท่ากับ 64 หาค่า n ออกมา สมมติถ้าเป็นค่า n 1ก็แปลว่ามันคืออันเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้า n ไม่เท่ากับ 1 เนี่ย พวกเราก็เอา n เข้าไปคูณเพื่อจะหา สูตรโมเลกุลออกมานะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปอีก 2 ข้อมั้งนะครับ มาดูตัวอย่างข้อที่ 2 นะครับ ซึ่งครูไม่เรียง เป็นข้อๆไปนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะเป็น 4.5 4.5 4.10 หรือ 4.11 นี่แหละครูจำไม่ได้ นะครับ แต่ว่า ครูเห็นว่าเนื้อหามันสลับกันไปสลับกันมาในแบบฝึกหัดท้ายบทครูก็เลย ปรับใหม่ให้มันมาอยู่ด้วยกันในเรื่องคล้ายๆกันนะครับ เขาบอกว่าสารประกอบชนิดหนึ่งประกอบด้วยคาร์บอน เท่านี้นะครับคาร์บอน นี่คือคาร์บอนนะครับ นี่คือไฮโดรเจนนี่คือไฮโดรเจนและนี่คือไนโตรเจน ถ้ามวลโมเลกุลของสารนี้เท่ากับ172จะหาสูตรอย่างง่ายถ้าสูตรโมเลกุลของสารประกอบนี้เหมือนเดิมเลยครับ จำนวนโมลของคาร์บอนก็เท่ากับ 55.8 นี่คือเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักนะครับ คาร์บอนมีมวลอะตอมเท่ากับ12 55.8 หาร 55.8 หาร 12 เท่ากับ 4.65 4.65 นะครับจำนวนโมลของไฮโดรเจนก็จะมีค่าเท่ากับ 11.6 หาร 1 เสียสละ 11.6 ตอบเลยนะครับ จำนวนโมลของไนโตรเจนเท่ากับ 32.6 หาร 14 เพราะมวลอะตอมของไนโตรเจนเท่ากับ 14 นะครับ หาร 12.6 หาร 14 32.6 หาร 14 เท่ากับ 2.329 จำไว้นะ อะไรนะ 3 จุดอะไรวะ 2.329 2.329 2.329 ทันไหมครับ 2.329 เนี่ยเป็นอัตราเป็นตัวที่น้อยที่สุดนะครับ งั้นครูก็เอา 4.65 หาร 2.329 11.6 หาร 2.329 แล้วก็ 2.329 หาร 2.329 คนนี้ได้ 1 นะครับ เดี๋ยวตัวอื่นมาปรับอัตราส่วนกัน ที่ครูเอาตัวน้อยหารตลอดเพื่อทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับ เราจะได้เป็นสูตรอย่างย่อยังไง 4.65 หาร 2.329 เอานะ 4.65 4.65 หาร 2.329 2.329 เท่ากับ ประมาณ 2 เนาะครูใส่ 2 เลยนะครับ 11.6 หาร 2.329 11.6 หาร 2.329 ได้ประมาณ 5 นะครับ งั้นคาร์บอนมี 2 อะตอมนะครับ ไฮโดรเจนมี 5 อะตอม ไนโตรเจนมี 1 อะตอมไม่เขียน เห็นไหมครับ โคตรง่าย นะครับ เขาบอกว่า มวลโมเลกุลของสารนี้เท่ากับ 172 ความจำไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้ อายุเยอะ นะครับ อันนี้1นะ1นะ ก็ C2H5N ในวงเล็บ N เท่ากับมวลโมเลกุลเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ 172 นะครับ เห็นไหมโจทย์คล้ายๆกันเลยนะครับครูเอาข้อมาอยู่ติดกันแล้วเนาะ คาร์บอนมี 2 อะตอม มวลอะตอมของคาร์บอนเท่ากับ 12 ไฮโดรเจนมี 5 อะตอม มวลอะตอมของไฮโดรเจนเท่ากับ 1 ไนโตรเจนมีอยู่ 1 อะตอม มวลอะตอมของไนโตรเจนคือ 14 นะครับ คูณกับ n เนาะเท่ากับ 172 12 2 24 บวก 5 บวก 14 คูณอยู่กับ n เท่ากับ 172 เท่าไหร่ล่ะ24บวก14เป็นเท่าไหร่38ใช่ไหมครับ39 40 41 42 43 43 n เท่ากับ172 n เท่ากับ172หาร43 172หาร43เท่ากับ4เท่ากับ4เพราะฉะนั้นครูเอา4คูณตลอดเนาะ4 2 4 2 8 5 4เอ้ยเอา4คูณตลอดเอาใช่2คูณ4ได้8 5คูณ4ได้20และ1คูณ4ได้4เพราะฉะนั้นนี่คือสูตรโมเลกุลของอีสานที่ว่านี้ C8H20N4 ถูกไหมเนี่ย C8H20N4 ทันไหมครับ ง่ายไหม นะครับ น่าจะเป็นข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ นะครับ ที่จะพูดถึงเรื่อง การหาสูตรอย่างย่อ นะครับ แล้วก็สูตร empirical แปลงเป็นสูตรโมเลกุลนะครับ คราวนี้เขากำหนดสูตรมาให้ ทำกระบวนการย้อนกลับกับเมื่อตะกี้นี้หาร้อยละนะครับ ก็เรารู้จำนวนโมลของ โพแทสเซียมเนาะ นะครับว่าเท่ากับ1ทันไหมครับจำนวนโมลของแมงกานีส ครูเขียนจำนวนโมลก่อน n คือจำนวนโมลของครูเนาะ นะครับจำนวนโมลของแมงกานีสเท่ากับ1จำนวนโมลของออกซิเจนเท่ากับ4ครูเปลี่ยนมันไปเป็นมวลได้ไหมครับของโพแทสเซียมเปลี่ยนมันเป็นมวลของแมงกานีสได้ไหมครับเปลี่ยนมันไปเป็นมวลของ ออกซิเจนได้ไหมครับ ใช้สูตรอะไร n เท่ากับ m ส่วน mw นะครับจำนวนโมลเท่ากับมวลส่วนมวลโมเลกุลแต่ถ้าเป็นอะตอมก็มันคือมวลอะตอม งั้นครูเริ่มทำเลยนะครับ เราจะหามวลเนาะก็เอา โมลคูณด้วยมวลโมเลกุล งั้นมวลของโพแทสเซียมมีอยู่1โมลนะครับห้อย1เนาะก็1คูณด้วยมวลอะตอมของโพแทสเซียม ซึ่ง เปิดตารางธาตุได้เขาไม่กำหนดมาให้แต่ครูเริ่มลืมเปิดตารางธาตุไว้ให้ งั้นเสียเวลาหน่อยเนาะนะครับก็เข้า Google นะครับ อ้อครูมีตารางธาตุอยู่แล้วนี่นะ ลืมไป ตรงนี้ครับ นี่ตารางธาตุ โพแทสเซียมใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้ก็คือมวลอะตอมเป็น 39.1 เห็นไหมครับ นี่ 39.1 อีก 19 นี่คือเลขอะตอมนะครับแทนจำนวนโปรตอนนะครับที่เราเรียนไปในช่วงแรกๆนะครับงั้นโพแทสเซียมได้ 39.1 นะครับมวลอะตอมเท่ากับ 39.1 ทันไหมครับงั้นก็ตอบ 39.1 มวลของแมงกานีส แมงกานีสมีนี่คือจำนวนโมลเนาะแมงกานีสมีจำนวนโมลเท่ากับ1เพราะว่าไม่ได้เขียนบอกถูกไหมครับก็แปลว่า มันห้อย1นะครับแมงกานีสมีมวล อะตอม 54.9 ครูขอเป็น55เลยแล้วกันนะครับ เป็น55ก็ตอบ55มวลของ ใครล่ะ ออกซิเจน ออกซิเจนมีอยู่4โมลถูกไหมครับ4โมลเนาะ ออกซิเจนมีมวลอะตอมเท่ากับ16ต้องอะไรล่ะต้องเปิดตารางธาตุไหมไม่ต้องเปิดแล้วมั้งนะครับ16 4 64นะครับ งั้นได้มวล เรียบร้อยแล้ว อยากจะหาร้อยละ ก็ เอาพวกนี้มาบวกกันมาซัมกันนะครับ อันนี้ขอตัดเป็น39เลยได้ไหม39นะครับไม่ต้อง 39.1 นะ39แล้วกัน โชว์การบวกเลขเสียหน่อยไม่ได้บวกนานละ5บวก4เป็น9เนาะ9บวก9เป็น18อ้าว เศษ8ทด1ถูกไหมครับคนนี้5บวก3เป็น8เป็น9 9บวก6เป็น15ได้158นะเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์โดย เปอร์เซ็นต์ของโพแทสเซียมเรียกแบบนี้เลยแล้วกันนะครับก็เอามวลของโพแทสเซียมหารด้วยมวลของโพแทสเซียมบวกแมงกานีสบวกออกซิเจนซึ่งเราบวกมาเรียบร้อยแล้วก็คือ158คูณ100เหมือนกันเนาะ39 1เมื่อกี้คูณก็คือจำนวนโมลเนี่ยแหละ39หาร158คูณ100ได้เท่านี้นะครูไม่คูณให้นะครับ ส่วนโพแทสเซียมเปอร์เซ็นต์ของแมงกานีสแมงกานีสก็คือ55หาร158คูณ100เห็นไหมครับ55หาร158คูณ100นะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนก็64หาร158คูณ100นะครับ16 4 64เนาะเหมือนกันนะครับคูณ100หาร158ได้เท่านี้ งั้นคลิปนี้ ครูขอสรุปเป็นแบบนี้แล้วกัน เรามีเปอร์เซ็นต์ โดยมวลอยู่ของธาตุใดๆก็ตาม เราไปคำนวณหาสูตรอย่างย่อได้ อย่างย่อ เรารู้น้ำหนักโมเลกุลเปลี่ยนสูตรอย่างย่อเป็นสูตรโมเลกุลได้ ทำนองกลับกันครับเรามีสูตรโมเลกุลอยู่เราก็กลับไปคำนวณหาเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักได้ สองข้อแรกเป็นท่อนบนนะครับสีแดงส่วนข้อสุดท้ายเปลี่ยนสูตรโมเลกุลเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวล นะครับถ้าเราเข้าใจหลักการแล้วครูเชื่อว่าโจทย์น่าจะทำได้ นะครับ ครูไม่อยากเขียนอะไร ปิดสิ ปิดยังไงล่ะ อันนี้มันเป็นของโปรแกรมแล้วครูจะปิดยังไงล่ะเนี่ยไม่เคย คลิปนี้ครูจบลงเท่านี้นะครับ แต่มันปิดยังไงล่ะ งั้นขอปิดอันนี้เลยแล้วกัน นะครับไม่ได้อีก คลิกขวา นะครับครูจะกดหยุด stop เสียเวลาหน่อยนะครับใครนั้นก็ stop ไปได้เลย นะครับ มันกลายเป็นเหมือน ทำไงล่ะ ขอโทษกด escape หยุดได้ละคลิปนี้ครูจบลงเพียงเท่านี้นะครับไม่อัดใหม่ นะครับขอสต็อปไปตั้งแต่เมื่อกี้นี้เลยก็ได้นะครับสวัสดีครับ